สวัสดีค่ะ ดิฉัน kanidsorn ชื่อเล่นชื่อน้องyahwanนะคะ วันนี้ดิฉันเรื่อง จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการดูกังฟูแพนด้า 3 และ กังฟูแพนด้า 1 ที่พอจำได้นะคะ ก็คือ ดิฉันได้ไปดูการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ ในวัยเด็ก ที่ฉันเคยดูกังฟูแพนด้า 1 นะคะ และภาคหลังจากนั้นต่อมาฉันเพิ่งได้ดูตอนโต ประมาณเนี้ยค่ะ ช่วงเดือนนี้ฉันได้เริ่มกลับไปหาดูนะคะ ก็เหมือนภายในของฉันเรียกร้องว่า ต้องการดูมากๆ ตอนที่เห็นภาพหน้าปกอยู่ใน HBO Max นะคะ ซึ่งโอเค ดิฉันก็เลยกดเข้าไปดูแล้วได้ความรู้ต่างๆที่มันมากกว่าการ์ตูนที่เคยดูมาตั้งแต่เด็กค่ะ มันตอนเด็กๆเราจะคิดว่ามันสนุกแค่นั้นเอง แต่พอเราโตมาจริงๆเราได้ เฮ้ย มันสนุกกว่าที่คิด มันทำให้เราได้ความรู้มากขึ้นด้วยในการข้อคิดของตัวละคร ตัวหลักก็คือแพนด้าชื่อน้องโปนะคะ น้องเป็นแพนด้านะคะ โอเค พอดิฉันเริ่มเข้าใจ ดิฉันเริ่มที่จะเข้ามาดูว่า เฮ้ย มันมีภาค2 ภาค3 แล้วก็ภาค4แล้ว ซึ่งแค่ตอนที่ฉันดูภาคแรกก็สนุกแล้วนะคะ ก็เลยตามดูให้ครบ3 อีก3ภาคเป็น4ภาคเลย จากภาค1ดิฉันก็เคยดูนะคะ ที่พอจำได้จากแพนด้าโปเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ถูกเก็บมานะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ที่ที่เขาอยู่ก็เปิดรับนักรบมังกรนะคะ เขาก็เลยได้ไปสอบคัดเลือกประมาณนี้ค่ะ ความสนุกสนานก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ที่เขาแบบว่าได้ไปคัดเลือกโดยบังเอิญหรือเปล่าฉันก็จำไม่ได้ เพราะว่าภาคหนึ่งดูนานมากแล้ว ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมรับในความสามารถของตัวเองนะคะ เหมือนกันที่คนเราจะเริ่มต้นใหม่กับอะไร เราก็คิดว่าเรายังทำไม่ได้เลย เรากลัวไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอภาคหนึ่งก็สุดท้ายเขาก็ ได้ฝึกฝนวิชาแล้ว ก็ไปสู้กับ ตัวร้ายในภาคนี้ก็เป็นเสือมั้งค่ะ เออ เสือดาว ชื่อไต้ลุงนะคะ เป็นศิษย์เอก เป็นศิษย์พี่ของเขานะคะ ที่อยู่มาก่อนหน้านี้ แต่ไม่ได้ถูกเลือกเป็นนักรบมังกร เขาก็เลยแค้นมาก แต่แพนด้าโปก็จัดการได้ด้วย วิชาของนักรบมังกรนะคะ ชกระดูดอะไรนะคะ คือมันสนุกมาก คือเขาแบบ มันเหมือนแบบว่าเขามีความสามารถในการเรียนกังฟูจริงๆ แล้วเขาก็ ผ่านมันมาได้โดยที่ว่าเขากล้าเผชิญหน้ากับ อุปสรรคตรงหน้า เขาก็เลยผ่านมาได้ ถึงแม้ก็มี ระหว่างทางก็เหมือนคนเราที่แบบว่า มีทุกข์มีสุข อยู่นะคะ แต่พอดิฉันได้มาดูแล้ว โอเค เราจะสุข แล้วก็รู้ทุกข์ไปได้ยังไงที่ว่าเราจะ รู้เท่าทันความทุกข์นั้น ได้โดยเร็วนะคะ ก็คือการที่อยู่กับ ปัจจุบันนะคะ จิตปล่อยวางค่ะ พอเรา เข้าใจในลมหายใจอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เราก็มีสติในการ ที่ดูความคิดดู พลังงานต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้น ดิฉันก็ได้ข้อคิดจากภาคหนึ่ง ก็เยอะมากเหมือนกันตอนเด็กๆก็ ไม่คิดว่าจะมาเป็น ข้อคิดเล็กๆในการดำเนินชีวิตได้นะคะ จากการ์ตูนเหล่านี้ ฉันก็รู้สึกดีมากๆที่ได้ดูกลับไปดูอีก แต่ฉันว่าฉันจะไปกลับดูภาคหนึ่งอีกรอบหนึ่งดีกว่า จากที่ฉันจำความได้ก็ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ
จากการพูดภาคหนึ่งจบไปแล้ว เราก็มาพูดถึงภาคสามนะคะ ภาคสามก็พูดเกี่ยวกับเรื่อง โปเขาได้ จากภาคสองนะคะ เขาทิ้งปมไว้ว่าเขาจะได้เจอพ่อในภาคต่อไปนะคะ จากภาคสอง ภาคสามเขาก็ได้เริ่มเจอ พ่อของเขาค่ะ ที่มาตามหาเขานะคะ และตัวร้ายภาคนี้ก็จะเป็น วัวกระทิงค่ะ เป็น ชื่อไคนะคะ ก็เป็นตัวร้ายในการดูดพลังนะคะ ของ ผู้อื่นมาใช้นะคะ แต่ภาคนี้เขาก็จะพูดเกี่ยวกับความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ ก็คือเขาก็เจอพ่อที่จะพาไปหมู่บ้านแพนด้านะคะ หมู่บ้านแพนด้านี้ก็ มีวิชาเคล็ดลับกำลังภายในค่ะ ที่ส่งพลังให้กับ สามารถส่งพลังให้กับ คนที่บาดเจ็บได้ รักษาความบาดเจ็บ หรือว่าทำให้เขามีพ คนที่โดนส่งพลังก็จะมีพลังงานที่เพิ่มขึ้นค่ะ เหมือนกำลังภายในประมาณเนี้ยค่ะทุกคน เริ่มก็ ตัวปีศาจไคเนี่ยค่ะ ปีศาจวัวไคก็ตามล่าคนที่มียุทธนะคะ วิทยายุทธนะคะ เอามาเป็นของตัวเอง จนกระทั่ง นักรบมังกรโปนะคะ ก็ได้ไป เขาเรียกต้องไปสำเร็จวิชาแพนด้ากับฝ่ามือนะคะ กำลังภายใน ก็คือต้องทำให้ได้ค่ะ เขาถึงที่จะแบบว่า ต่อสู้กับปีศาจไคนะคะ เขาก็เลยทำการไปฝึกวิชากับพ่อเขาที่เขาพลัดพรากกันมานานนะคะ พอเขาจิตปล่อยวางจากภาค2เขาก็เริ่มเจอพ่อได้เลย ก็เหมือนแบบว่าไม่พยายามไปค้นหาหรือว่าอะไรก็ตามเราปล่อยวางมันก็อยู่ดีๆก็พ่อก็มาหาอะไรประมาณนี้ค่ะ ฉันมองในเรื่องกฎแรงดึงดูดด้วย ว้าว มันยิ่งกว่าการ์ตูนหรือว่ามันให้ข้อคิดดีๆมาก ฉันรู้สึกอยากจะมาแชร์ตรงนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ พอหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปหมู่บ้านแพนด้าที่มีญาติของเขาหรือว่าแพนด้า หมู่บ้านแพนด้าก็ต้อนรับเขาเป็นอย่างดี เขาก็ได้ฝึกการเป็นแพนด้าได้เติมเต็มตรงนั้นแล้วก็พอจะสู้กับปีศาจวัวกระทิงนะคะ เขาก็จะทดสอบในการที่ว่าความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ ก็คือใครเนี่ย นักรบมังกรแพนด้าโปนะคะ เขาก็จะฝึกคนในหมู่บ้านให้เตรียมต้อนรับ ปีศาจวัวกระทิงนะคะ ก็จะมองให้เห็นว่าเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นมีความเป็นผู้นำนะคะในภาคนี้ แล้วก็ความสามัคคีกันในหมู่ของแพนด้า หมู่บ้านแพนด้านะคะ ช่วยกัน ต่อสู้กับปีศาจนะคะ พอปีศาจวัวกระทิงคิดว่าเขาจะพ่ายแพ้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เขาคิดว่าเขาจะชนะแล้วแต่ที่จริง แพนด้าหรือหมู่บ้านแพนด้าเนี่ยแหละค่ะ ทุกๆคนก็ส่งพลังด้วยกำลังภายในฝ่ามือนะคะ ไปให้โปจากที่เขาได้เสียสละตัวเองในการที่ว่า เขาไม่สามารถใช้ท่านักรบมังกรใน กับคนที่มาจากโลกวิญญาณนั่นคือปีศาจวัวกระทิงเขามาจากโลกวิญญาณค่ะ เขาก็เลยใช้ไม่ได้ เขาก็เลยใช้กับตัวเอง ให้พาวัวกระทิงไปในโลกของวิญญาณนะคะ แล้วพอทีนี้เขาเหมือนเขาจะแพ้แล้ว ก็เลยหมู่บ้านแพนด้าส่งพลังให้เขา เพราะว่าเขาได้ช่วยหมู่บ้านแพนด้าไว้ในการฝึกให้ต่อสู้กับปีศาจนะคะ นี่ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งที่เราให้อะไรออกไปแล้วเราไม่หวังผล เราก็จะได้กลับมาแบบไม่ตอบแทนแบบไม่จำกัดเลยค่ะ พอเขารู้สึกว่าเขามาให้แบบไม่จำกัดแล้วโอเค เขาให้แบบไม่หวังผลเพื่อที่ว่าให้ทุกคนต่อสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทุกคนดูแลตัวเองได้โดยที่เขาไม่ต้องห่วงไม่ต้องหนีอีกต่อไป ก็เลยได้พลังแห่งมิตรภาพ พลังแห่งความรักนะคะ ถูกส่งมา ผ่านโลกวิญญาณทำให้โปกลับกลายเป็นปรมาจารย์ สุดยอดนักรบมังกรเลยค่ะ ก็สามารถชนะปีศาจวัวกระทิงได้นะคะ เขาก็เลยเป็นที่น่ายกย่องของหมู่บ้านเลยค่ะ ที่เขาได้สอนวิชาเคล็ดลับแพนด้าให้กับคนในหมู่บ้านที่เขาอยู่ แล้วก็เขาก็ได้นำครอบครัวเขาก็มาอยู่ในเมืองใหญ่นะคะ ในเมืองที่เขาได้อยู่ตั้งแต่เกิดที่เขาพลัดพรากกันมา โอเค มันก็สอนให้เรารู้ว่า คือเราทำอะไรก็พอเราไม่หวังผลหรือว่าเราให้ด้วยใจจริงๆ เราจะได้รับกลับมาอย่างยิ่งใหญ่มากๆ ฉันก็รู้สึกได้ถึงการที่ฉันมาทำ YouTube ฉันก็เป็นการที่ให้โดยที่แบบว่า โอเค ฉันไม่หวังผลจริงๆ และหลังจากนี้ฉันจะเป็นยังไงต่อ ฉันก็ขอบคุณไว้ก่อน ขอบคุณอนาคตที่ดีกว่า แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีค่ะ ฉันก็เลือกที่จะทำให้เต็มที่ให้มากที่สุดนะคะ พอหลังจากนั้น ดิฉันก็ โอเค ดูจบ ฉันก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ดูทั้งสามภาค แล้วก็เคยดูในตอนเด็กอีกภาคแรกนะคะ หลังจากนี้ดิฉันก็จะมาพูดสรุปเลยนะคะ ก็คือเขาก็ได้ความ เขาเรียกว่าความมั่นใจในการเป็นตัวเองนะคะ นักรบมังกร แล้วเขาก็มีความกล้าที่จะแบบว่าต่อสู้กับอุปสรรค และเพื่อผู้อื่นด้วยนะคะ เขาก็ต่อสู้เพื่อตัวเอง ปกป้องตัวเอง และปกป้องผู้อื่นด้วย และทำให้เขาได้รับพลังมาเรื่อยๆ จนเขาก็มองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง เขาก็มาปรับแก้ได้ตลอดนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆ ที่ดิฉันได้ดูแล้วเข้าใจในตัวละครนี้นะคะ ก็นำมาแชร์กับทุกคนเลย ฉันก็จะนำไปปรับใช้เช่นกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนได้มีความสุข มีความเบิกบานใจ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดไม่ผิดศีลห้าไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มาสนับสนุนกันในทุกช่องทางเลย ฉันดีใจมากๆเลยค่ะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ